สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเมนูการ ทดสอบการอาร์คของเครื่อง GSP A2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะทำการเปิดเครื่องนะครับ ครับผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีอยู่ที่หน้าจอพร้อมทำงานนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มเมนูเข้าไปนะครับ ครับผมเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนเมนูมาตรงที่ 3 จากขวามือนะครับ โดยการกดปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับ ครับเมื่อมาตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มเมนูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ทดสอบการอาร์คตรงนี้นะครับ ครับผมเสร็จแล้วก็จะมี คำแนะนำขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือวางสายและปิดฝานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวางสายนะครับ วางสายทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ต่อไปก็กดปุ่มเมนูนะครับ ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดทดสอบการอาร์คนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มเริ่มนะครับ ครับผม การทดสอบการอาร์คนะครับ ก็คือการปรับค่ากำลังไฟให้เหมาะสมกับสายที่เราใช้งานนะครับ ครับผม ถึงขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่าเครื่องจะทำการอาร์คสำเร็จ นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ สำเร็จแล้วก็รีเซ็ตนะครับ โอเคเราก็จะทำการรีเซ็ตเครื่องนะครับ ครับผม แล้วเครื่องก็จะเปลี่ยนมาที่โหมดอัตโนมัตินะครับ โอเคครับสำหรับขั้นตอนการทดสอบการอาร์คก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ